กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องดราม่ารอบดึกเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของจากที่ทางเพจดังได้เผยภาพดังกล่าว ก็เป็นประเด็นในส่วนของคนดูหน้าเวทีน้อยอีกแล้วพี่น้องเกิดหยังขึ้นเนาะบาดทีนี้เนาะพี่น้องเนาะในส่วนของประเด็นดังกล่าวก็เป็นที่ทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นได้เอาภาพหน้าเวทีเนาะพี่น้องการทัวร์คอนเสิร์ตของทางคุณแพรวพราวนั่นเองพี่น้องเป็นงานล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้ลงภาพแล้วเพิ่นก็บอกว่าศิลปินยังไม่มานะ ถ้าถึงเวลาคนน่าจะล้นห้องประมาณ 700-800 คนสมกับการทัวร์คอนเสิร์ตว่าซั่นว่า แล้วก็ลงภาพดังกล่าวนี่พี่น้องเนาะแล้วก็อีกโพสต์หนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ลงภาพนี้เลยแหละพี่น้องแล้วก็โพสต์ว่าศิลปินกำลังมาจ้า โต๊ะถูกจองหมดแล้ว ใครบอกงานเลี้ยง แอดจะตีปากนี่คือการทัวร์คอนเสิร์ตว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทางคอมเมนต์ FC ชาวเน็ตเนาะเพิ่นก็บอกว่าจะเคลมยังไงล่ะทีนี้ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ว่าขึ้นเวทีอย่าลืมสโลแกนประจำตัวเด้อจ้าว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า ดูจากโต๊ะที่ตั้งแล้ว คนดูไม่น่าจะถึง100คนค่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า หายใจไม่ออกจ้า คนเยอะมาก แล้วเพิ่นก็ใส่สติกเกอร์ขำพี่น้อง แล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์อื่นๆเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านเพิ่นก็บอกว่า คนดีไปที่ไหน มีแต่คนรัก คนรอดู ดีใจด้วยค่ะ เบอร์หนึ่งจริงๆว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ว่า งานกลางแจ้งคนมาเที่ยว ก็บอกว่ามารอเจ้าของว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่างานคริสต์มาสที่โรงเรียนหลานฉัน คนยังเยอะกว่านี้อีก อีกท่านเพิ่นก็บอกว่า จื่อบ่บาดนี้ ปีหน้าค่อยมาใหม่เด้อว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาพูดถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่า คนหายไปไหนหมดว่าซั่นว่าหน้าเวทีคือเบิ่งบ่ถึง 20 คนเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะวันจันทร์ไหมพรุ่งนี้ เขาทำงานกันว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องเป็นในส่วนของดราม่าคนหน้าเวทีหายไปไหนนั่นเองพี่น้องในส่วนของที่ทางชาวเน็ตได้พูดถึงเนาะพี่น้องเนาะหลายคนหลายท่านก็บอกว่า คนบ่เกิน50คนเอาว่าซั่นว่า จากที่เบิ่งภาพนี่น่าสงสารนางมากเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สงสัยเขารอตอนนางขึ้นเวทีไหม เขาก็เลยยังไม่เข้ามาในฮอลล์ว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่า นี่หรือคอนเสิร์ตว่าซั่นว่า นึกว่าแม่นงานวัดก็ยังคนหลายกว่านี้อยู่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า หมอลำขอเข้าหรือเปล่าวะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของดราม่าหน้าเวทีกลางดึกหมาดๆ ของในส่วนของการทัวร์คอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะ ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็บอกว่าคนบ่เกิน 50 คนแน่นอน บางท่านก็ว่าคนบ่ถึง 20 คน บางท่านก็บอกว่าคนไม่เกิน 100 คน ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า